กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องอามาปะลุง กราบสบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะ มื้อนี้ก็ได้ออกเมือนาอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเจอกันอยู่เถียงไร่เถียงนาเช่นเก่าพี่น้องอยู่นา นี่แหละบ่าวกัปตันในสิออกมาไถนาพี่น้องมาฮอดนาแล้ว เอาปุ๋ยกับกระติกน้ำ สบายดีตอนเช้าเนาะ เบิดสุหม่องสุบ่อน <coughs> ออกมาไถนาถานาบ่าวพี่น้องแต่เช้า สวยนะเกลือไก่แล้ว เฮ็ดเวียกในเฮือนแล้วพู้นแหละพี่น้องจึงได้ออกมามื้อนี้ เพราะว่าไถแล้วมื้อวานนี้ก็หลายไร่เติบ จนมืดจนค่ำพี่น้องเอ้ย ปวดเบิดตนโต จั่งได้เมื่อมื้อคืนนี้ย้านบ่มี ย้านไถบ่ทันคือมื้อวานนี้เนาะพี่น้อง มื้อวานนี้ฮุบออกมาบ่จักไถบ่จักดูดน้ำก็เลยบ่ทันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไถไว้ท่าคือสิทันมื้อนี้ คือสิบ่เมื่อยปานใดพี่น้อง มื้อวานนี้บุกอย่างหนัก <laughs> เอ้ออยากเป็นหวัดบ่จักนี่ โอ้ยไผบัดไปอื้อตุกน้ำลงไปทับเขา หน้าดำมื้อวานนี่พี่น้อง ตะเว็นยังบ่ทันละขึ้นเลย ตะเว็นกำลังสิขึ้นพี่น้องเอ้ย อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้องสู้ๆเนาะ เป็นลูกชาวนาก็สู้ๆแหล้วพี่น้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ดำนาแล้วก็ ผู้ใดมีงัวมีควายก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้อง แต่บ่าวกัปตันได้ ขายออกเบิดแล้วควาย ปกติควายบ่าวกัปตันนี่สิบปลายกว่าโตพู้น ดำนาแล้วก็บ่ได้อยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ยเลี้ยงควายนำ บัดนี้คนก็น้อยเข้าน้อยเข้า บ่มีไผ เบิ่งแยงช่วยกันพี่น้องก็เลยขายออก มันไอ้แบบว่า มันยากพี่น้องเอ้ย มันยากลำบากเลี้ยงควายอะ มื้อนี้สิดำนาไร่ใหญ่พี่น้อง ไร่ใหญ่เติบมื้อนี้ว่าสิดูดน้ำแหละ ว่าสิดูดน้ำดำแถวโน้นนี่จักสิพอหรือบ่พอพี่น้องไถแล้วเมื่อวานนี่ จักน้ำสิพอหรือบ่พอพี่น้องเอ้ย อึดอึดน้ำกะ ดูดน้ำห้วยเมื่อวานนี่เบิดไป คุกหนึ่งยังอีกคุกหนึ่งยังคุกก็บ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย จักสิดำแล้วหรือบ่นี่แถวโน้นนี่กะ <laughs> ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้อง อืมพี่น้อง ตะเว็นกำลังสิขึ้นพระอาทิตย์กำลังสิขึ้นงามอีหลีพี่น้องเอ้ย งามงามพี่น้อง รถไถ ไถนาแทรกเตอร์คูโบต้า อาร์ ที เก้าแห้งครึ่งพี่น้อง สิบปลายกว่าปีแหละรถคันนี้ เช็ครถไถก่อนพี่น้อง เติมน้ำเติมน้ำมัน พายอัดน้ำมันอยากเสียอะไรพี่น้องเอ้ย หักไปเลย <coughs> เอ้า คนละชิ้นละส่วนเลยพี่น้องเอ้ย พาอัดน้ำ อืมน้ำแห้งเลย ไถวาดนี่ กินน้ำผลพี่น้อง ไถกินน้ำผล โอ้ นี่คืออัดยาก มาฮอดตอนนี้ผมก็สิได้ไถนาเด้อพี่น้องเด้อไถนาบัดนี้ ไถแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ โอ้เมื่อยเติบพี่น้องเอ้ย ไห้ใหญ่เติบพี่น้อง ผู้ ไห้ใหญ่เติบ บัดนี้ผมสิได้คาดเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้สิได้คาด คาดถาคนดำเนาะออกมาแต่ก่อนหมู่ออกมาก่อนหมู่พี่น้องเอ้ยออกมาคนเดียวบ่มีไผจับกล้องให้ <laughs> บัดนี้สิไปเอาคาดมาคาดหน้าเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สวยเติบแล้ว คาดหน้าพี่น้องคาดหน้า เออสบายดีเด้อพี่น้องสบายดี เออ
มาดำนาพี่น้องมือที่สองมือนี่
ดำนามือที่สองพี่น้องดูดน้ำเหรออยู่ห้วยเหรอ
สบายดีจ้า
เดี๋ยวไอ้ เดี๋ยวไอ้กัปตันก็สิได้เอาข้าวมานั่งกินแหละพี่น้องหิวข้าวเลยสิเอาข้าวมาปั้นกินนั่งกินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย อยู่ไอ้คุกน้ำเลิกพี่น้อง คุกน้ำเลิกไอ้ต้องใส่ก้าบ่บ่ตัดหางพี่น้อง ไอ้ เวลาน้ำมากน้ำแต่แกงมาแล้วมันเสาะไอ้มันเลยเป็นเป็นขุมพี่น้องในหม่องนี้น้ำเลิกแห้ง ดีนะเปล่งน้ำออกเบิดจนแห้ง ปาโต ดำหน้าใหญ่สิแล้วแล้วพี่น้องบ่าวกัปตันก็ล่อน้ำดูด ใส่ให้หน้ายังบ่พอ ฮะ น้ำในห้วยสิเบิดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs>
วางเทิงได้สนะ
วังมันบ่มีวังแถวเทิงนะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
มันเป็นไอ้ห้วยตื้นๆเอง
เสียงกระแดะ
ฮะ เออมันก็พอมีอยู่ดอกมันหักวังตื้น ก็พอได้อยู่ดอกคอยดูดใส่แถวนี่พอได้ดำนี่
ดูได้ว่ามันนั่น คนละหายช่องหาย
เออ มือนี้ มือนี้ก็คือสิได้ดำอยู่ดอกดำเบิดมือแหละ หักสีซอแต่สิย้ายจักเด้อบาดนี้ติดตั้งจัก <laughs> ยกไปยกมายกไปยกมาพี่น้อง
ยังใครยกจักนี่นะ
ทำเสียงกระแดดนิดหน่อยค่ะ
ใคร ใครใครแม่นจักไอ้แบบเอารถไถปั่นนะเนาะโอ้อเมซิ่งเมืองลาวเลยจักตัวน่ะ <laughs> ว้าตัวดำใส่มือวานนี่เขียวขึ้นแล้วพี่น้องผู้
ยาวเด้อลูกเด้อเอาก้ายาวลงเด้อลูก
Amazing กับสู่สาวจอยบ่ได้นะไทยนะ Amazing กันนะ
<laughs> โอ้ยเมียน้อยเมียน้อยเมียใหญ่ก็ติดงานพี่น้องเอ้ย หลับเมาพ่อเฒ่าบอยหลับเมาเลยบ่ให้มาเลย
เอาให้มาไก่พัวเลยบ่
บ่ให้มาใกล้ผัวเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่พ่อเฒ่าบอยแซดมาอยู่เพิ่นว่า เอาบ่เมียน้อยเมียใหญ่ไปดำนารับจ้างเพิ่นว่า ผมก็ว่าบ่เอาแล้วน้ำสิเบิดแล้ว <laughs> เอามาพอดีมานั่งเอาเงินไอ้บ่าวกัปตันนะพี่น้องเอาเงินละสาวแพงอุ้ยบ่เอามาตัว <laughs>
เอามาดำนาพง
น้ำเลิกพี่น้องเอ้ยผู้ มื้อนี้ผมบ่ได้ดำเด้อพี่น้อง มื้อนี้ผมว่าที่ คาดไถ <laughs> คาดไถหว่านปุ๋ยพี่น้อง ตะกี้ความคิดว่าสิดำหน้าให้ใหญ่นี่แหละพี่น้องให้ใหญ่ๆนี่ น้ำผัดบ่มีพี่น้องเอ้ย
ตัดมันสิยาว
เจ้าเด้อเจ้าเด้อมื้อนี้ คันแล้วให้ใหญ่นี่เจ้าว่าครึ่งบ่จักเนาะแล้วแล้วแล้วเขตนี่ครึ่งเด้นี่
ไข่ใหญ่กับโน้นอันนี้นะ
เออเอาให้ใหญ่กับโน่นแถวนี่ออกนี่ครึ่ง แต่ตอนนี้น้ำเบิดก่อนพี่น้อง ผู้ใดไอ้วอนพ้นให้ตกได้ก็วอนมาให้นี่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ปลาโตขี้ฝาพี่น้อง บ่แม่นบ่ฮัก บ่ได้อยากจากนาง แต่ว่าเส้นทางลิขิตไว้ให้อายไป ทั้งที่ใจเจ็บปวดเหลือเกินบ่แม่นบ่ฮัก บ่ได้อยากห่างเหิน ย้อนชะตาเข้ามาเผชิญเฮ็ดอ้ายให้จากนาง โอ้มีแต่พี่น้องมาซอยได้นี่พี่น้อง มีแต่พี่น้องมาซอยบ่ได้จ้างเลยนี่มีแต่พี่น้องมาซอยคนหลายๆนี่ มีแต่อ้ายไอ้น้องลูกหลานเนาะมาซอย สุดยอดพี่น้องมื้อนี้จักสิมีกับข้าวเมนูหยังต้องให้บ่าวเทินถ่ายเนาะเปลี่ยนกันถ่าย ต้องเปลี่ยนกันถ่ายพี่น้องเมื่อวานนี้ไอ้บ่าวกัปตันถ่ายแล้วกินข้าวเที่ยงให้บ่าวเทินถ่ายบัดนี้ บ่าวเทินจักสิได้มีคลิปไอ้แบบ กินให้พี่น้องได้เบิ่งแหน่บ่าวเทินบ่ค่อยมีคลิปปานใดพี่น้องเอ้ย
โอ้ยสมาเลิกแค่บาทหนึ่ง
สบายดีพี่น้องยังปะว่า
สบายดีพี่น้องอีพีสอง
เปิดเปิดหน้าให้ไอ้เปิดหน้าให้อ้ายสังทองมึงแหน่เพิ่นอยากเห็นหน้า <laughs>
คือเป็นตาหมากเนาะทั้งทอง สื่อสังทอง
ไอ
ตั้งป่าบ่
้
สังทองเงาป่า
ไอ้สังทองเพิ่นว่าอิหยังก็ป้าว่าสิเอาผมอยู่บ่เพิ่นว่าคือดูแท้ป้าว่านี่เพิ่นว่า
ช่องเงาป่ามั่งเงาก็เป็นเหล็กกัน
ห้วย ไอ้สังทอง ป้าว่าน่ะเพิ่นเอาอยู่ดอกไอ้สังทองเอ้ยคะแนนเงิน ห้าหมื่น ทอดเบิดเพิ่นว่า
แสนหนึ่งเด้อ
บ่บ่เอาแค่ ห้าหมื่น ไอ้สังทองเอามาโลด ห้าหมื่น ผมสิเป็นทางญาติผู้ใหญ่สู่ขอให้ดอก <laughs>
โอ้ยกัปตันสิขายป้าบัดนี้
ห่วยเนาะมาหาผมโลด ห้าหมื่น เดี๋ยวผมสิจัดการให้
กัปตันสิขายป้าเลยพี่น้อง
เอามา หกหมื่น ไอ้สังทองเอามา หกหมื่น ให้บ่าวกัปตัน หมื่นหนึ่ง ขาเป็นญาติผู้ใหญ่เนาะ <laughs> ห่วยเป็นเจ้าโคตรเนาะ ต้องได้เงินตัว ยาวเบาแหล่ยาวยาว โอ้ย เออ
บ่ห้ามแหล่นี่โตเด่นในน้องในงานแม่ทีมนี่เด้อ
<laughs> บ่าวหำแหล่คนตายาวพี่น้อง
สิลาบกันกินละได้พี่น้องรอบหนึ่งล่ะ
<laughs>
โอ้ยผู้ได้สีดำได้เนี่ยก็เป็น
ลาบ ลาบพามแหละ
ผู้สิลาบผัดปลาว่าสิลาบกินห้ำแหล่ มันแข็งกับบ่ดำที่บุลูกขาวขากับใส่ โอ้ย ผู้ใดสิใส่กระดักกระดอกใช่บ่
อย่าใส่ร้ายเด้อสามเส้นพ่อทำแหละ
สองสามหามเอ้ย
ปาไว้หันแล้ว
สองสามหาม ใส่สองใส่สามสองสาม เส้นเดียวบ่ใส่
ยาวยาว นี่
สอบกัปตันบ่คุดแจ้หน้าพี่น้องเลย
อยากฟังว่าพื้นตะอันพื้นตลกแต่ปลาดำกับปลาเมายังเป็นสาว
โอ้ยเราบ่จบดอกสิปิดคลิปล่ะ
น้อยหนึ่ง
เอาหน่อยหนึ่งกันเรา
ซ่อนมอเตอร์ไซค์ไปเพราะว่าไปจะได้จะไปตกออกจากมอเตอร์ไซค์ยามใด
ปลาดำนะ
สิไปเที่ยว
โอ้ย
สิไปเที่ยวพาไปบื้นที่จ้ะ
สิไปเที่ยว
เจน
แต่งตัวโก้เก้อย่างดีหนังมอเตอร์ไซค์
จะแมนคือบ่าวหำแหล่คักเนาะ ซ่อนรถกับป้าว่าตกหมดตกรถ
แล้วเดี๋ยวไปพื้นแสนสิได้ใจ
โอ้
แล้วเดี๋ยวไปปลูกลงโอ้
ก้อนกี่ถังจะกี่ดินทราย
ย อ้าปากกองๆโอ้ยเท้า มองพลังเนี้ยได้ว่ามึงจะตก
เออ แนวแนวแนวจับทั้งหลังกับบ่แม่นว่าสิบ่มีได้คริสตันตัวน่ะ
พักออกข้างหลังอยู่ แม่ครับค่อยๆครับช้าๆอันหนึ่งช้าก็ได้มันบื้นเจือกลง
อืม
มันเจือกที่ดินใช่เพราะว่าจะเพราะว่าไปหลุดลง
ยังก่อเอื้อย รถรถเจ้าน่ะคริสตันบ่
รถคิดต้นตะกี้อะเนอะ
คริสตันพี่น้องบ่มีไผมีเลย แล้วสาวเมาเนี่ยเพิ่นไปทำงานกรุงเทพตั้งแต่น้อยๆจนใหญ่ได้รถคริสตันคันหนึ่ง ถือว่าหรูและอลังการ ซุมื้อนี่ก็แบบว่าวีโก้นะ <laughs> มีคริสตันนะ
แต่งตัวโก้เก้อย่างเดียวดีซ่อนมอเตอร์ไซค์ไป ได้จะไปตกทางหลัง <laughs> ก้อนกี่ตังจะกี่ดินทราย
<laughs>
ถ้าจะตกอยู่ป่าบ่ได้ตกอยู่บ้านเอ้ยตกกะกะกะเอ้ยตาว
<laughs>
มึงมันนั่งนะได้อยู่ หัวจนนั่นตาแตกตาแตน
นั่งได้ได้นั่งดีๆมันหากว่าปืดตกโลก
กูกันนั่งดีๆนี่แหละมันหักตกเพิ่นว่า
เออ
เฮ้ยจังหวัดเจ้าที่แรงเนาะเฮ้ย ตัวเองนั่งดีไปโทษเจ้าที่เลย เอาของดงคนทันนะเฮ้ย
เออ
เออไอ้ดงบ้านนาคำพลทัน
ไปบืนแก
ไอ้ดงบ้านนาคำพลทันหม่องบ่าวกัปตันไปงมไอ้หอยอยู่ชลประทานเด้พี่น้อง แม่บ่าวกัปตันไปตกโมไซค์อยู่หั่นแหละ
สงสัยเจ้าที่แรงเนาะ
อืม
แต่จะบ่หัวจะเจ็บสะ ก้อนขี้ทางลงขักแท้
<laughs>
หากกบได้เจ็บนะ
ระวังมันหลุดเด้อ ระวังโทรศัพท์หลุดน้ำลงเด้อไอ้ไอ้ตัวนั้นมันบ่ค่อยดีไอ้ตัวจับน่ะ มันตกน้ำมื้อเช้านี่งวยหึมลงเลยใครแต่บ่มีโทรศัพท์
อืม เชื่อไปตก
ๆถ้าหัวดีได้ตอน
ที่บ่ตกไม่ได้เฮ้ยว่า
พื้นตลกเฮาน่ะหลายนะพื้นตลกเฮาน่ะ ฮะ
ขึ้นจังหลัก
ปาตกขี้ฟ้า ครึ้มคู่มื้อพี่น้องเอ้ยหากฝนบ่ตก
อย่างในแต่ว่าป้าอย่างในแต่ว่าไปตั้งหัวเป็นหยัง
นี่เกิดประคัดมันผู้ได้เล่น่ะ
<laughs>
ได้จนตีนไปซบลงป่องพี่น้องเอ้ย เวทีเขาใส่กระพุ้ยเนาะตะกี้ อ้าปากกระบองอยู่
เล่ใส่เล่เล่เมีย
เต้นหลายเนาะ
เล่ใส่
เพิ่นเมเทาเล่นุกน่ะเด้
เออ
ผู้บ่าวมาล่มแม่ไปคักแต่ว่า
ตีนไปข้าป่องอ้าปากกูป่องเต้นอยู่หยึกหยึกหยึกอยู่
แม่ค่ะ ว่ามันนะว่านะพ่อมาลินนะแม่ตะกี้แม่เพราะว่าได้จะว่าไปเสือบรับไปเพราะว่า ไปละอันไปเว่าเอง
เว้าแนวใด
เพราะว่าหุยหุยหัวน้อยปากเปื่อยลงเหลว มันแดงเลย
รับไอ้เพิ่นรับไปผัดเพิ่นรับไปผัดไปไล่ผู้บ่าวหุยๆเนาะ
เออละเมอไปไหลงัว
เมื่อไหร่ผู้บ่าวงงตี้บัน ผู้บ่าวมาจีบ
ผู้บ่าว ผู้บ่าวเขาบ่ได้รับเขาก็งงแล้วเขาว่าเว้าหยัง โอ้ยกู มาอยากอายเฮ้ย แล้วก็โอ้ย
สมัยตะกี้เขามาแอ่นกันเด้มาจีบอยู่เฮือนเด้
อืม
ผู้บ่าวมาบ้านเพิ่นพอรับ
บ่าวมาล่มอยู่เรือนตะกี้
นั่งรับโอ้ย
นั่ง
เดี๋ยวบ่าวกัปตันสิได้ขึ้นไปปั้นข้าวเช้าเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วนั่ง มีหมู่มีกูนี่แหละ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวกัปตันเนี่ยเด้ออามาพี่น้องป้าลุง ขอขอขอบอกขอขอบใจเนาะผู้ผลักดัน ผู้ซอยเชียร์ป้าลุง ขอขอบคุณหลายๆเด้อ
หัว
ขอบใจกับสำหรับคนลาวเนาะพี่น้อง อันนี้คนไทยก็ขอขอบคุณหลายๆเด้ออามาป้าลุงที่เคารพ
อ้าโทษ
ทุกๆท่านเนาะพี่น้อง
กล้วยกูจะไปจูงกล้วยแต่
ขอขอบคุณหลายๆ
เออว่าวเองนอน
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี
สบายดี
อืม
เสียงก็แล้ว